ส่วนวันนี้วันลอยกระทงถูกไหมก็อยากจะให้คุณผู้ชมมาเล่าเรื่องราวให้เราฟังหน่อยว่าเอ๊ะลอยกระทงของคุณผู้ชมเนี่ยมันเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมขยับให้มันเข้ามาร์กนิดนึงนะฮะคือการลอยกระทงในแต่ละคนเขามีประสบการณ์ที่ไม่เหมือนกัน
อ่า ค่ะ โอเค ค่ะ ใช่แล้วคืออยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ยส่งข้อความมาคุยกับเราเรื่องของวันลอยกระทงแต่ว่าประสบการณ์ในวันลอยกระทงความทรงจำของคุณเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างในวัยเด็กส่งมาบอกกันหน่อยนะคะใน
ค่ะ
Facebook Fanpage ตลอดข่าว
แค่ประเด็นวารันตี้ก็น่าสนใจแล้วเดี๋ยวรออ่านดีกว่าเพราะว่าน่าจะมีทั้งความประทับใจแบบที่ดีแล้วก็ความทรงจำที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ใช่ เอาคุณเป็นอะไรเป็นความทรงจำเหรอ
วันนี้ ความทรงจำผมไม่ค่อยดีแล้ว
ความทรงจำคุณครับเนาะ
ผมเพิ่งเหลือบไปเห็นตัวผมเอง แล้วผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยมั่นใจ
อันนี้เป็นความทรงจำของคุณ
เป็นความทรงจำที่ไม่ค่อยดีของผมเท่าไหร่
โอเค งั้นคุณเอาพวงมาลัยห้อยไว้ อย่างนั้นแหละ ดิฉันมีความทรงจำวัยเด็กเหมือนกันนะเรื่องของลอยกระทง
ยังไงเล่านานๆเลย
เดี๋ยวเล่าให้ฟัง
ถ้าน้อง
คือเรื่องมันมีอยู่ว่า
ว่า
ใบตองเขาพูดเนี่ยกล้องจับไปทางนู้นเลยไม่ต้องจับไปทางนี้
ไม่ก็ต้องฟังไงฟังเพื่อนๆเล่าฟังด้วย
จับอินเสิร์ตสิจับอินเสิร์ตหน้าคุณไว้ ใช่เหมือนคุณเวลาคุณฟังอ่ะคุณรู้สึกยังไง
ผมรู้สึกไม่ดีตอนนี้
น้องใบตองเล่าไม่อยากฟังค่ะ
ดิฉันเคยมีประสบการณ์ลอยกระทงวัยเด็กที่จำไม่ฝังใจไม่ลืมเลยเพราะว่าไปลอยกระทงหลังบ้านใช่ไหมและปรากฏว่ากำลังลอยอยู่ป้า
ครับ
เกิดอะไรขึ้น
ลอยไป
มันจะต้องมาลอยอะไรตรงนี้
จังหวะลอย
เออ
หมากัดก้น
เป็นไง อ๋อหมาโดนหมากัด
จริง
โดนหมากัดวันลอยกระทง
จำแม่นฝังใจจะโตเลยหมากัดปุ๊บอย่างเงี้ย
โอ้ตายแล้ว โอ้ตายแล้ว
เนี่ยแล้วตอนจังหวะก้มลอย
ไม่ต้องลอยตรงนี้ไปลอยที่อื่นอ่ะวันนี้เรื่องราวข่าวสารเรามันเยอะแล้วแน่นอนนะคุณผู้ชมใน
ค่ะ
Facebook Fanpage ตลอดข่าวของเราอยากให้คุณผู้ชมเข้าไปดูแล้วกดไลค์กดแชร์ไปคอมเมนต์กันด้วย
จ้ะ แล้วไม่มีอะไรให้ดูเหรอ
เรามีเยอะแยะให้มากมายให้ดู
ก็รีบไปแล้วที
งั้นไปดูกันเลยดีกว่าวันนี้เรื่องราวข่าวสารเรานั้นมันหลากหลายมีอะไรให้ได้ติดตามบ้างนั้นไปดูกันเลย
ไปดูกันเล ย